เงินคืนหนึ่งแสนหรือขับฟรีหนึ่งปี พี่เลือกเอาครับพี่กับ Toyota Revo สภาพป้ายแดงคันนี้ สุดยอดนะขอย้ำนะครับรถหนึ่งปีไม่หลักหมื่นแค่นั้นเองคันนี้โคตรสุดเลยครับพี่และขอย้ำนะครับออกใหม่ดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นใช่ไหมแต่ถ้าพี่ซื้อกับผมนะครับออกรถหลักร้อยแถมผ่อนหลัก
พัน
อ่าช็อกก็ดีครับเงื่อนไขนี้ให้สิบคนแรกที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาโอเคปะคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์ว่าป๊อปสุดจัดก็ได้โอเคไหมครับพี่นะอ่ะเดี๋ยวผมไปดูห้องเครื่องหน่อยนะครับว่าคันนี้สวยขนาดไหนขอย้ำนะพี่ว่ารถของผมครับการันตีนะไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพี่ครอบไฟไม่กับไม้แล้วเหมือนที่บอกครับให้ดูคันนี้ไมล์เท่าไหร่ให้ดูครับพูดแล้วมันไม่เห็นภาพให้ดูไปเลยหมื่นกว่าพี่รถปีเดียวไม่หมื่นเดียว พี่เบาเออโคตรสุดเลยเนี่ยเฮ้ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของห้องเครื่องกันหน่อยครับพี่เปิดเข้ามาครับโคตรหนักในฝากระโปรงคุณผู้หญิงซื้อไปผมบอกเลยไม่มีผัวนี่เรื่องใหญ่ <laughs> ยังไงก็ยกไม่ขึ้นผมบอกเลย โคตรหนักพี่นะของดีของดีครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight โคตรสวยครับพี่กระจกมาฟ้าไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ครับมือจับโครเมียมติดคิ้วให้เรียบร้อยไอ้หมดเนี่ยเนี่ยที่เขาบอกว่าแถมแถมอ่ะผมมีให้ตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้วพี่โอเคไหมย้ำนะครับรุ่นนี้มีไฟเลี้ยวนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปรบกวนเปิดก่อนเลี้ยวด้วย โอ้จังหวะได้นะครับโคตรสวยครับพี่เป็นไงครับให้ดู Prerunner นะครับนี่สวยครับไม่เคยบรรทุกหนักใดๆเลยนะครับบอกแล้วซิงซิงครับน้องเขาสุดสุดนะครับการันตีรถทุกคันของผมไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ถ้ามีเรายินดี
ซื้อคืน
ย้ำอีกครั้งเรายินดี
ซื้อคืน
อืมเป็นไงล่ะครับพี่ชายแถมรับประกันจากศูนย์นะครับป้ายแดงรับประกันยังไงผมรับประกันอย่างนั้นดอกเบี้ยเริ่มต้น สองเปอร์เซ็นต์ วันละรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์มีปัญหาเอาเข้าศูนย์ในทั่วประเทศสำหรับลูกค้าอยู่ทางไกลเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ฟรีทั่วประเทศ โอเคไหมโอเคนะครับผมนะตามนี้เลยครับพี่แล้วออกโคตรง่ายนะครับ รถทุกคันของผมครับมีแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้สำหรับชาวต่างชาตินะครับหรือว่าเอ่ออะไรก็พาสปอร์ตโอเคไหมครับถ้ามีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำแต่ถ้าไม่มีเครดิตต้องมีคนค้ำโอเคไหมนะครับยังไงก็สนใจโทรมาศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่หรือ add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค ครับอย่าลืมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อกดติดตามผมไว้ด้วย สวัสดีครับมาหาป๊อปบ่เคยผิดหวังกู๊ด